อืมน้องนาทำอะไรอยู่หรอ
เอ้ย ว่าไงคะ
นี่ตื่นทำไมไม่ปลุกพี่ด้วย
ก็มากยังเห็นพี่มากนอนสบายอยู่นี่คะ อยากให้พี่มากได้พักผ่อน
โถน้องนาของพี่พี่ไม่อยากพักผ่อนหรอกนะพี่อยากอยู่กับนาคให้มากที่สุดต่างหากเล่า
<laughs> พี่มาก
แล้วนาคล่ะนาคอยากอยู่กับพี่ไหม
เออ ก็ต้องอยากอยู่สิจ๊ะ มากอยากอยู่กับพี่มากอ่ะ มากมากเหมือนกันนะ
อืมปะปั๊มลูกกันต่อ
เอ้ย พี่มากก็
<laughs> ว่าแต่ทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
ก็นาคเห็นพี่มากอ่ะ ไปสงครามตั้งเป็นปี ก็เลยจะทำอาหารบ้านๆ อย่างเช่นน้ำพงน้ำพริก พี่มากอยากกินไหมจ๊ะ
อยากสิจ๊ะอยากอยากฝีมือของนาคอะพี่อยากกินหมดแหละ
<laughs> งั้นพี่มากไปรอที่โต๊ะนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันทำให้
ได้จ้ะงั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ช่วยนางทำความสะอาดดีกว่านะจ๊ะไม้กวาดอยู่ห้องเก็บของใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ไปเอามานะ
เอ้ยพี่มาก
อะ
ไม่ต้องจ้ะ เออพี่มากไม่ต้องไปห้องเก็บของหรอกจ้ะ
ทำไมกันน่ะ
เออคือนาคอยากให้พี่มากได้พักผ่อนอ่ะ พี่มากไม่ต้องทำอะไรนะจ๊ะ ช่วงเนี้ยพี่มากเพิ่งกลับมาพักผ่อนก่อนเถอะจ้ะ
แต่ว่าพี่ช่วยนาคทำความสะอาดบ้านได้นะ
เออไม่ต้องหรอกจ้ะพี่มาก เดี๋ยวนาคทำเอง อีกอย่างอ่ะ นาคอ่ะเอาของไปเก็บที่ห้องเก็บของอ่ะเยอะเลยจ้ะ ฝุ่นก็เยอะไม่อยากให้พี่มากเข้าไป เกิดว่าพี่มากเข้าไปแล้วย้ายของนู่นนี่นั่น เดี๋ยวนาคจะจำไม่ได้ว่าของอยู่ตรงไหนอะจ้ะ
อ๋ออ๋อ อ่ะโอเค
จ้า งั้นเดี๋ยวพี่มากไปนั่งรอนะจ๊ะ เดี๋ยวนาคจะรีบตามน้ำพริกแล้วก็ไปซื้อผักแล้วมากินข้าวกันจ้ะ
จ้านาค <laughs> ว่าไปเดี๋ยวกินข้าวเสร็จพี่พานาคไปซื้อชุดใหม่ดีกว่าเนาะ
เออทำไมกันล่ะจ๊ะ
ชุดนี้เหมือนชุดโกโกวาเลยอ่ะ
เออคืออะไรเหรอจ๊ะโกโกวา
เอ้านี่นาคไม่รู้จักชุดโกโกวาที่หนูอยากได้เหรอ
เออนาคไม่รู้จักอะจ๊ะ
โอ้ยพี่ไปรบมานะเพื่อนๆในสงครามเปิดแต่เพลงนี้
อ๋อ
เอาเป็นว่าว่างๆเดี๋ยวพี่อ่ะจะเปิดให้นาคฟังแล้วกันนะจ๊ะ
เออได้จ้ะพี่มาก
ไอ้มากไอ้มากไอ้มากอยู่ไหมวะ
เอออืม เออนี่มันเสียงไอ้ชินเนี่ย
พี่ชิน
ไอ้มากออกมาหน่อยเว้ย
เออ จริงด้วยเออเออไอชินคงมาเที่ยวหาเดี๋ยวพี่ไปหามันก่อนนะจ๊ะ
เออเดี๋ยวนาคไปด้วยนะจ๊ะ
อ๋อเออได้จ้ะ
ไอ้มากเองยังอยู่ไหมวะเนี่ย
เอย อะไรของมันเออมาแล้วโอ้ยไอชิน
เออไอ้ไอ้ไอ้มากอีนาค
สวัสดีจ้ะพี่ชิน มีอะไรจะบอกพี่มากเหรอจ๊ะ
เออเปล่าเปล่าเปล่าหรอกจ้านาคจ๋าพี่พี่พี่ก็แค่คิดถึงมันอยากอยากจะมาเห็นหน้ามันสักครั้งอ่ะ
โอ้ยเป็นอะไรของแกวะพูดจาดีๆไม่ได้หรือไงพูดยังกับยืนคุยกับผีอยู่งั้นน่ะ <laughs> ฉันน่ะไปสงครามมาฉันรอดนะเว้ยฉันไม่ใช่เป็นผีไม่ต้องกลัวขนาดนั้นก็ได้
ฉันไม่ได้กลัวแกเว้ย
หึ
หืม แล้วอย่างนั้นพี่ชินกลัวใครเหรอจ๊ะ
อ่าไม่ได้กลัวใครทั้งนั้นจ้ะไอ้มากแกก็คิดไปเรื่อยฉันจะไปกลัวใครเล่าแถวนี้มันมีใครเป็นผีที่ไหนสักคนล่ะใช่ไหม
เออ ก็น่าดี <laughs> นี่ว่าแต่แกมาก็ดี น่ากำลังจะตำน้ำพริก เดี๋ยวเรากินข้าวด้วยกันเว้ย
ใช่จ้ะ นาคกำลังจะทำน้ำพริกนรก
เออ
พี่ชินจะอยู่กินด้วยกันไหมจ๊ะ
เออโอ้ยน่าอยู่กินได้เลยนะจ๊ะนาจ๋า
งั้นก็อยู่สิวะ
เฮ้ยแต่ว่าข้ามาที่เนี่ยข้าว่าจะชวนเองออกไปข้างนอกนะไอ้มาก
หึ จะชวนพี่มากไปไหน
เออ นั่นดิ ฉันก็บอกอยู่ว่ามากำลังทำกับข้าว ก็อยู่กินด้วยกันก่อนดิวะ
ใช่จ้ะ ถ้ามีอะไรจะคุยกับพี่มากอ่ะ ก็คุยกันซะตรงนี้เลย
โอ้ย นี่นาคไอ้มาก ไปกันใหญ่แล้วฉันไม่ได้แบบอยากไม่ไม่ได้อยากมีอะไรคุยกับแกหรือว่าไม่ใช่ว่าไม่ได้อยากกินข้าวฝีมือนางนะจ๊ะแต่แต่แต่อย่างนี้ไงมากแกไอ้คือว่าฉันอะอยากชวนแกไปดื่มไงเราไม่ได้เจอกันเป็นปีด้วยไปดื่มด้วยกันหน่อยดิ
อ๋อ เออเออนาคจ๊ะ งั้นพี่ขอไปดื่มกับไอชินมันหน่อยได้ไหม
ทำไมไม่ซื้อมากินที่บ้านล่ะจ๊ะ
เออคือว่าเพื่อนๆคนอื่นก็รอไอ้มากอยู่เหมือนกันนะนาคแล้วก็อีกอย่างถ้าไปดื่มข้างนอกมันก็จะได้แบบปาร์ตี้พูดคุยกันเหมือนแบบผู้ชายผู้ชายหน่อยอาจารย์นาคจ๋า
แต่ว่า
นะจ๊ะนาคพี่ขอไปดื่มกินกับไอชินมันแล้วก็พวกเพื่อนๆแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่กลับมา
แต่ว่านาคอยากให้พี่มากอ่ะ กินอยู่ที่บ้านนี่จ๊ะ
พี่ไปแป๊บเดียวไอชินคงจะพาไปร้านประจำดีเหมือนกันพี่ไม่ได้ไปนานแล้วพี่ขอไปแป๊บเดียวนะนาคนะ
เออเออ
นะนาคตั้งแต่กลับมาพี่ยังไม่เจอใครเลยพี่อยากไปหาเพื่อนๆบ้าง
เออก็ก็ก็ได้จ้ะ ฝากพี่ชินดูแลพี่มากด้วยนะจ๊ะ
เออเออได้ได้จ้า
ฮึพามาทำไมตรงนี้วะร้านประจำอยู่ตรงนู้นนะเว้ยถึงฉันจะไม่ได้มาเป็นปีแล้วแต่ฉันยังจำทางได้ชิน
ฉันไม่ได้จะพาแกไปดื่มไปกินเว้ย
อ้าวแล้วงั้นพาฉันออกมาทำไมอะเนี่ย
ฉันกำลังช่วยชีวิตแกอยู่ไม่ให้แกอยู่กับผีอะ
อยู่กับผีแกหมายความว่าไงของแกวะ
นี่มากแกดูไม่ออกจริงเหรอวะแกไม่รู้สึกเหรอว่าหน้าเขาเปลี่ยนไปอ่ะ
เออจะว่าไปฉันก็รู้สึกเหมือนกันว่ะ
ใช่ไหมล่ะหน้าอะเห็นชัดๆเลยด้วยว่ามันเปลี่ยนไป
ใช่สวยขึ้นขาวขึ้นก้นก็ใหญ่ขึ้นเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่แบบนั้น
อ้อแล้วแบบไหนวะ
ฉันหมายความว่าหน้าคนเดิมของแกอะมันไม่มีอยู่แล้ว
แกจะพูดอะไรของแกวะก็พูดมาตรงๆดิงงแล้วว่ะหน้าคนเดิมของฉันไม่อยู่จะไม่อยู่ได้ไงอ่ะก็แกก็คุยอยู่เมื่อกี้อ่ะ
ที่ฉันคุยอยู่เมื่อกี้หรือว่าที่แกใช้ชีวิตอยู่ด้วยอ่ะนั่นอ่ะมันคือผีเว้ยมาก
ฮะ อะไรวะ อยู่ดีมาบอกว่าหน้าของฉันเป็นผีน่ะนะ
จริงๆด้วยอีนาคอ่ะมันเป็นผีมันตายกลายเป็นกระสือไปแล้วแกไม่สังเกตเหรอตั้งแต่แกกลับมาไม่มีใครกล้าคุยกับแกสักคนเพราะอีนาคมันไปไล่ขู่ทุกคนไว้แล้วมันไม่ให้ใครบอกว่ามันเป็นผี
อะไรนะจ๊ะพี่ชิน
เออ
นาค นาคมาได้ไงจ๊ะ
คือพอดีว่านาคกำลังจะไปซื้อผัก แล้วบังเอิญเห็นพี่มากกับพี่ชินที่นี่ ก็เลยได้ยินสิ่งที่พี่ชินบอกพี่มากพอดี ทำไมพี่ชินพูดถึงนาคแบบนั้นล่ะจ๊ะ
เออ
นั่นดิไอชิน ตอนเนี้ยนาคยืนอยู่ตรงนี้แล้ว แกพูดแบบนั้นทำไมวะ แกเป็นเพื่อนรักฉันนะเว้ย เออ หรือว่าแกอิจฉาที่หน้าของฉันน่ะสวยขึ้นใช่ไหมเล่า แกอยากให้ฉันเลิกยุ่งกับนาค แกนี่มันเพื่อนชั่วชัด
โถไอ้มากไอ้โง่เอาวะตายเป็นตายนี่นะพี่อยากจะคุยมานานแล้วนะถ้านาตายไปแล้วอ่ะจะหลอกไอ้มากมันอยู่ทำไมอ่ะ
อะไรกันล่ะจ๊ะพี่ชิน นาคจะตายได้ไง ถ้านาคตาย นาคจะยืนอยู่ตรงนี้ได้ไงล่ะจ๊ะ พี่ชินเคยเห็นกับตาเหรอจ๊ะ ว่านาคตายแล้ว
เออเออก็ก็
ว่าไงชิน แกเห็นกับตาแกไหม
เออก็ไม่เห็นหรอกแต่ชาวบ้านเขาพูดกันทั่วหมู่บ้านเลยนะเว้ย
ชาวบ้านอ่ะ พอพี่มากไม่อยู่ เขาก็รุมกลั่นแกล้งนาค จนไม่มีใครกล้ามาคุยกับนาคอีกเลย
โอ้โห หน้าของพี่ นี่ไอชิน แกอย่ามาพูดแบบนี้กับฉันอีกนุ้ย แล้วไอ้ชาวบ้านพวกนี้อีก เดี๋ยวพี่จะจัดการมันหน้าเธอ
เออไอ้มากไอ้มาก
อยากเป็นแค่ไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักกับหนู จะทำให้พี่ เอ่อ เอ่อ นาค นาคเป็นผีงั้นเหรอ ไม่จริงอ่ะ โบราณเขาว่าถ้ามองลอดหว่างขาจะรู้ว่าใครคือผี ได้ ลองดูก็ได้วะไอชิน ถ้าไม่ใช่ แกโดนดีแน่ เออ เออ
พี่มาก
เอ้ย อ้า นาค เออ
พี่มากทำอะไรเหรอจ๊ะ
เออ คือ คือ คือพี่กำลังออกกำลังกายอยู่อะจ้า
ทำไมพี่มากถึงมองลอดหว่างขาล่ะจ๊ะ
ไม่ ไม่ใช่ได้มองลอดวางขานะจ๊ะ คือพี่กำลัง เอ่อ ทำท่าออกกำลังกายไง แล้วพี่ก็แบบเจ็บๆเล็บอ่ะ สงสัยจะเป็นเล็บขบนะจ๊ะ
พี่มากไม่ได้ทดลองอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
บ้า พี่ไปทดลองเลยเล่า พี่กำลังออกกำลังกายจริงๆ พอดีติดมาจากที่ไปออกสงครามมาจ้ะนาค ตอนนั้นนะนะ พออาบน้ำเสร็จต้องรีบออกกำลังกายเลย มันก็เลยติดนิสัยนะจ๊ะนาคจ๋า
อ๋อจ้ะ แต่นาคว่าพี่ควรไปแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนนะจ๊ะ
อ่ะจ้า ทำไมล่ะ หรือว่านาคอ่ะ เห็นกล้ามแน่นๆของพี่แล้วเกิดอารมณ์เหรอ
พี่มากก็
โซฟาไหมล่ะนาคจ๋า เปลี่ยนบรรยากาศ
โอ้ยพี่มากไปใส่เสื้อผ้าจ้ะ แล้วมากินข้าวกัน วันเนี้ยนาคตำน้ำพริกปลาร้าที่พี่มากอยากกินด้วยนะจ๊ะ
เอ้ย น้ำพริกปลาร้า โอเคจ้ะ เดี๋ยวพี่นะ จะกินให้หมดเลยวันเนี้ย
จ้ะ นาคคิดว่าพี่มากจะเชื่อคนอื่นซะแล้ว
เออเรื่องอะไรล่ะจ๊ะ
ก็เรื่องที่ชาวบ้านคอยแกล้งนาค บอกว่านาคอ่ะเป็นผี จนไม่มีใครอ่ะกล้ามายุ่งกับนาคเลย เป็นปีแล้วจ้ะพี่มากที่นาคไม่ได้คุยกับใครเลย
โหไอ้พวกชาวบ้านพวกนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนพี่จะไปจัดการพวกมันมันบังอาจมารังแกกันแกล้งหน้าของพี่ได้
ไม่ต้องหรอกจ้ะพี่มาก นาคไม่ต้องการคนเหล่านั้นหรอก นาคต้องการแค่พี่มากคนเดียว
โถนาค
ขอแค่นาคอ่ะมีพี่มากอยู่ด้วย นาคก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
อืมคืนนี้ต้องจัดหนักจัดเต็มละนาคพูดดี
โอ้ยพี่มาก
<laughs> งั้นเดี๋ยวพี่ไปใส่เสื้อผ้าก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามากินกันฮะกินข้าวจ้า
เออ <laughs> ไปเลย
<laughs> จ้ารอแป๊บนะจ๊ะ <laughs>
<laughs>